วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูวิธีการปาดบ่าวาล์วนะครับทุกท่านก็จะมีเทคนิคการปาด ในแต่ละสูตรแต่ละวิธีของอาจารย์ช่างแต่ละท่านจะทำออกมาไม่เหมือนกันนะวันนี้เราขอแนะนำเป็นเทคนิคที่หนึ่งที่เราถือว่าเป็นแนวทางที่ควรจะเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุดในสายตาของเรานะแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องไปเสียทั้งหมดในสายตาของช่างท่านอื่นนะครับเพราะว่ามันจะมี2สูตรไงอันนี้เราจะแนะนำเป็นสูตรแรกนะเดี๋ยวสูตรที่2นะก็อาจจะเป็นสูตรที่ดีที่สุดของอาจารย์ช่างท่านอื่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการปาดบ่าวาล์วด้วยมือเปล่านะครับทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลย เรามาดูอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือของเราที่ใช้ในการปาดบ่าวาล์วนะอันดับแรกเราก็จะใช้เป็นชุดมีดปาดบ่าวาล์วชุดนี้นะที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะในการปาดเอาขอบบนออกนะครับปาด180องศานี่แหละนะปาด180องศาขอบบนโดยรอบนะครับทุกท่านนะขอบบนโดยรอบนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวซูมให้ดู นะ180องศาขอบนอกนะครับทุกท่านนะ เนี่ยขอบนอกนะครับขอบที่เป็นบ่านี่แหละนะครับทุกท่านนะไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะครับนี่ขอบตรงเนี้ยเนี่ยที่เงาเงาเนี่ยนะครับขอบเงาเงาเนี่ยนะครับขอบบนเนี่ย ไอที่ขาวๆตรงเนี้ยที่ขาวๆเนี่ยมันจะเป็นบ่าวาล์วนะเราจะปาดเอาขอบบนลงนะครับทุกท่านนะอ้าวเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการปาดนะ เราจะเอาสีเมจิกมาทาก่อนนะมีสีอะไรบ้างเอ่ยของเราตอนนี้นะครับทุกท่านนะอ้าวสีเมจิกหาย เมจิกหาย มีสีแดงนะครับสีแดงนะไม่รู้ว่าสีแดงหมดหรือยังนะครับ นี้เราจะทาองศาลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าเราปาดลงไปเหลือองศา มากน้อยแค่ไหนนะครับอันดับแรกเลยนะต้องทาสีเข้าไปก่อน เราจะได้รู้ว่าเราปาดลงไปลึกแค่ไหน นะครับตรงนี้นะครับเป็นสีแดงนะ มีผู้ใดตาบอดสีบ่นออันนี้สีแดงเด้อ ทาไปก่อนทาไปก่อน นี่ทาไปก่อน นะครับเราจะได้รู้ว่าเราปาดลงไปลึกแค่ไหนแต่อันนี้ ลึกแน่นอนแหละนะครับถ้าบ่าบานขนาดนี้นะครับทุกท่านนะเอานะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการปาดนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการตั้งกล้องก่อนเด้อ ครับทุกท่านอันนี้เราจะทำการปาดไม่รู้ว่ามือจะบังกล้องหรือเปล่านะไม่มีคนถ่ายให้นะอันนี้เราก็จะปาดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเราปาดขอบบนนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับปาดแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือขอบบนนะ เราปาดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่สวยเพราะว่าติดกล้องนะครับทุกท่านติดกล้องนะก็ต้องขออภัยด้วย ไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ ถ้าเรากล้องต่ำลงเราจะมองเห็นชัดกว่านี้ไหม ลองดูครับทุกท่านเอากล้องต่ำลงแล้วไม่รู้ว่ามือจะบังหรือเปล่านะ นะครับเราก็จะปาดลงไปแบบนี้นะครับทุกท่านปาดลงไปแบบนี้ จนกว่าจะเหลืออยู่น้อยกว่า1มิลนะครับจนกว่าจะเหลือ องศา บ่าอยู่ น้อยกว่า1มิลนั่นแหละหรือว่าปาดหมดเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาทำองศาใหม่นะครับอันนี้ไม่แนะนำเลยถ้าบานขนาดนี้จริงๆแล้วแนะนำให้สวมบ่าจะดีกว่าตีบ่าวาล์วใหม่จะดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยปาดลงไปมันลึก3มิลพอมันลึกลงไป3มิลเนี่ยสปริงตัวเนี้ย สปริงวาล์วนะครับมันจะถอยไปข้างหลังมันจะทำให้ค่า K หรือว่าค่าความแข็งของสปริงวาล์วมันเปลี่ยนไปทีนี้แหละวาล์วมันจะล้าวาล์วมันจะปิดช้านะครับเกิดอาการท้ายห้อยนั่นเองนะดึงท้ายดึงนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับไม่รู้ว่า กล้องมองเห็นหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับ เนี่ยสดๆกันเลยนะครับปาดสดๆกันเลย นะครับจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลย จริงๆแล้วก็ใช้สว่านนะเป็นตัวปาด นะครับ หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ ดูว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว มองไม่เห็น นะครับนี่ก็ยังเหลือบ่าอยู่เยอะเลย นะครับก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับทุกท่านนะเห็นไหม เห็นองศาไหมสีแดงๆอ่ะที่เราทาไว้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเราต้องปาดลงไปอีกเยอะนะครับทุกท่านนะ อย่างน้อยมีปาดลงไป3มิลนะมีอยู่แล้วจริงๆแล้ว เคสแบบนี้ควรที่จะทำการ เขาเรียกว่าต้องทำการตีบ่าวาล์วใหม่แล้วล่ะ นะครับเพราะว่ามัน ปาดเยอะมันไม่ดีนะครับปาดเยอะมันไม่ดี นะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับ อันนี้กลางคืนด้วยนะครับไม่ได้ ปั๊มลมไว้ด้วยนะ ทำไงดีนะครับ นี่ทำให้ทุกท่านได้ดูกันสดๆนะครับทุกท่านนะสำหรับการปาดบ่าวาล์วก็เหลือองศาแดงๆอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับทุกท่านนะอาจจะมองไม่ชัดหน่อยเห็นไหม องศาตัวเอียงๆอ่ะนะครับ คมนะตัวนี้คมนะครับทุกท่าน เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตปาดออกก่อนนะครับ ครับทุกท่านหลังจากที่เราทำการปาดขอบบนออกไปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับตรงนี้เป็นภาพซูมขยายนะที่เราเห็นสีแดงสีแดงก็คือจุดที่เราทาองศาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับสีขาวๆก็คือขอบบนแบบตัวนี้นะครับเราปาดลงไปให้เหลือองศาอยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่านอันนี้ มันเป็นภาพขยายมันก็เลยดูเหมือนว่ามันใหญ่นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่นะตรงที่เป็นสีแดงนะครับแต่ทีนี้นะครับเราก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับทำการ ปาดองศานะครับอันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปาดองศาของบ่าวาล์วนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราจะปาดให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าเราจะทำออกมาแล้วหน้างานมันจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตทำการทาสีก่อนนะขอบบนเราจะทาสีดำนะครับทุกท่านนะ ครับทุกท่านขอบบนเราจะทาเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับทุกท่านขอบบนทาเป็นสีดำนะ ขอบบนทาเป็นสีดำอาจจะไม่เรียบไม่เนียนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าติดกล้องด้วยทำงานนะครับทำงานไปด้วยถ่ายไปด้วยมันก็ติดกล้องสักนิดนึงนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นขอบบนนะครับขอบบนนะครับเราจะปาดลงไปเท่าไหร่นะครับปาดองศาลงไปนิดเดียวเนี่ยนะครับเราจะได้รู้ว่าอันไหนองศาอันไหนบ่าขอบบน นะครับทุกท่านนี่นะเราก็จะทาสีเข้าไปแบบนี้ นะครับทีนี้นะครับเราก็จะใช้นะครับเป็นตัวนี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือตัวนี้ นะใช้ในการปาด เก็บนะครับ องศานั่นเองนะครับทุกท่านนะนิดเดียวนะครับไม่ต้องไปเก็บเยอะนะครับหมุนแค่นี้นะครับ นี่ก็เอามาดูเห็นไหม องศาของเรานะครับองศาของเรานะ เราก็จะได้รู้เลยนะครับว่าวาล์วของเราเอียงไม่เอียงนะครับเราก็ดูได้เลยนะครับมันเอียงไม่เอียงเนี่ยรู้สึกว่ามันเอียงนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงนี้มันยังเหลือสีแดงตรงนี้มันหมดไปแล้วนะครับทุกท่านนะ ดูดีๆเห็นไหมมันมีฝั่งขาวเห็นไหม นะฝั่งสีแดงนะครับมันกัดไม่ออกนะครับนั่นหมายความว่าวาล์วเดิมมีอาการกินมุมเอียงนะครับกินเอียงนั่นเองนะ นะครับ โอเคหรือยังเอ่ย ได้องศาบ่าวาล์วมาหรือยัง นะครับได้องศาบ่าวาล์วมาหรือยัง ได้มาหรือยังได้มาแล้ว นะครับ นะครับอ่ะปาดนิดนึง นะครับ เมื่อเราปาดเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราทำการปาดองศาเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูว่าฝั่งไหนมันกว้างฝั่งไหนมันแคบแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับปาดฝั่งมันกว้างออกให้มันเสมอเท่ากันโดยรอบนะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับเดี๋ยว อันนี้ผมมองไม่เห็นจริงๆนะ มองไม่เห็นจริงๆมันน่าจะเสมอกันอยู่นะ ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึงนะครับเก็บงานอีกนิดนึงเดี๋ยวเอาให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับทุกท่านขอเก็บงานอีกนิดนึง ครับทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการเก็บงานไปแล้วก็หน้าสัมผัสก็อยู่ นิดเดียวนะครับไม่ถึง1มิลนะครับอยู่นิดเดียวไม่ถึง1มิลนะครับทุกท่านนะก็จะประมาณนี้ทีนี้นะครับเราก็ได้เตรียมวาล์วมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวาล์วมาปั่นดูว่าหน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัสใบวาล์วกับบ่าวาล์วนะครับมันสัมผัสอยู่ตรงกลางหรือไม่นะ เวลาที่มันทำงานมันจะต้องสัมผัสอยู่ตรงกลางเยื้องมาหาก้านวาล์วเยื้องลงด้านล่างนั่นเองนะ มันจะไม่สัมผัสเต็มหน้าถ้าสัมผัสเต็มหน้าบดไม่อยู่หรอกนะครับทุกท่านนะก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ ถ้าหากว่า เราทำออกมาแล้วมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่เรากล่าวมาก็แสดงว่าหินเพชรตรงเนี้ยนะที่เรามาใส่มันผิดเบอร์เราต้องใช้ตัวเล็กลงหรืออาจจะตัวใหญ่ขึ้นก็ตามขนาดตามองศาของวาล์วนั่นเองนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทำการเอาใบวาล์วนะครับมาใส่แล้วลองปั่นดูก่อนนะครับทุกท่านหลังจากที่เรานะครับได้ทำการเอาสีทาที่ใบวาล์วนะอันนี้ใบวาล์วของเรานะเราสีทาแล้วปั๊บนะเราไปทำการบดเทสนะครับว่าหน้าสัมผัสมันจะอยู่ตรงไหนนะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นหน้าสัมผัสอยู่ตรงกลางเยื้องลงไปด้านล่างแต่มันไปกินด้านล่างเยอะเกินไปนะครับทุกท่านในเคสแบบนี้นะครับเราก็ต้องทำการเก็บองศาใหม่นะครับเก็บองศาตรงนี้นะใช้ตัวนี้เข้าไปเก็บองศาใหม่นะครับทุกท่านหรือนะใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้นะตัวนี้นะ เข้าไปคว้านรูในนะครับเข้าไปคว้านรูในอีกรอบนึงนะมันก็จะกินอยู่ตรงกลางพอดีพอดีนะครับทุกท่านนะก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ